เดี๋ยวนะครับในช่วงนี้ครับเราจะต้องไปจับตามองเกี่ยวกับเรื่องศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราไปดูในช่วงเมาส์กีฬารอบทิศเลยครับ
ครับผม
ครับผมค่ำคืนนี้ครับเป็นที่ทุกคนติดตามรอคอยนะครับก็คือศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปครับหรือว่าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในค่ำคืนนี้ก็มีคู่สำคัญนะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่5นะครับของกลุ่ม D นะครับบอกเลยครับว่าเป็นกลุ่มแห่งความตายนะครับโดยเฉพาะนะครับการพบกันนะครับของระหว่างเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับโดยกลุ่มนี้นะครับสถานการณ์ก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจ่าฝูงนั้นมี8คะแนนนะครับเรอัลมาดริดครับรองจ่าฝูงนั้นมี7คะแนนอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับมี4คะแนนขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี2คะแนนเท่านั้นครับล่าสุดในเกมนี้ครับทางโรเบโต มันชินี่ครับผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องนำลูกทีมนะครับเอาชนะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมเยือนให้ได้เท่านั้นนะครับหากแพ้นะครับจะตกรอบแบ่งกลุ่มทันทีโดยไม่มีอะไรให้เหลือลุ้นในเกมสุดท้ายเลยนะฮะโดยทางเกมนี้ครับเป็นยังไงบ้างเรือใบสีฟ้า
ก็จำเป็นต้องส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับ แม้ว่าอีก 4 คืนถัดไปเนี่ยแมนซิตี้ต้องออกไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซี ซึ่งเป็นศึกตัดแต้มกันเองของ 2 ใน 3 อันดับแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็คือตอนนี้แมนซิตี้เป็นจ่าฝูง ส่วนเชลซีเป็นอันดับทีมอันดับ 3 แล้วก็เพิ่งจะไล่โค้ชออก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอลเปลี่ยนโค้ชมักจะชนะแมนซิตี้เจอศึกหนักทั้ง 2 นัดในเวลา 4 คืนครับแต่ก็ต้องส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงมิฉะนั้นก็ตกรอบแน่นอนครับ
ครับ
ขณะที่ชูเซ่มูรินโญ่โค้ชเรอัลมาดริดก็ประกาศแล้วว่าจะเก็บ 3 แต้มให้ได้ เพราะการต้องอยู่ใน Group of Death ในแต่ละเกม 3 แต้มมีค่ามากกว่า 1 แต้ม และหากชนะเกมนี้แถมผลอีกคู่เป็นใจก็จะเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายทันทีนะครับ
ครับ
ส่วนคู่อื่นนะครับ กลุ่ม A ปอร์โต้พบดินาโมซาเกร็บ ดินาโมเคียฟพบปารีสแซงต์แชร์กแมงกลุ่ม B อาร์เซนอลพบมงเปลีเย ชาเก้พบโอลิมปิกอส กลุ่ม C นะครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กพบมาลากาอันเดอร์เลชพบเอซีมิลาน กลุ่ม D อาแจ็คพบดอร์ทมุนด์แมนซิตี้พบเรอัลมาดริดครับ
ครับผมก็บอกเลยครับส่วนใหญ่จะเตะกันในเวลา 02:45 น.ครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมเชียร์แล้วก็ชมกันครับดูกีฬาอย่างสร้างสรรค์นะครับอย่ามีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องครับจากเรื่องฟุตบอลนะครับเราก็มาเกี่ยวกับเรื่องกีฬายิมนาสติกบ้างครับซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งนะฮะปรากฏการณ์ครับที่ว่านักกีฬายิมนาสติกนะฮะ
ครับผม ครับผม
จากประเทศเดนมาร์กนะครับได้เดินทางมาเมืองไทยบ้านเรา
ครับผม
แล้วก็มาโชว์ศิลปะนะครับการพลิ้วไหวของลีลายิมนาสติกนะครับโดยครับวันนี้ครับตามที่กรมพละศึกษาและก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับได้จัดกิจกรรมการแสดงและก็การฝึกสอนนะฮะทักษะกีฬายิมนาสติกสมัยใหม่ชั้นสูงนะฮะของ National Danish Performance Team นะครับจากประเทศเดนมาร์กนะครับซึ่งเดินทางมาถึงเมืองไทยหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ลำปางแล้วก็สุโขทัยนะฮะ
ครับผม
ได้โชว์ศิลปะกีฬายิมนาสติกให้คนไทยได้เห็นว่ามันมีความอ่อนช้อยหรือว่าความแข็งแกร่งแค่ไหนล่าสุดในวันนี้ครับนางแสงจันทร์วรสุมันครับอธิบดีกรมพละศึกษานะครับได้เป็นประธานเปิดนะครับการโชว์ศิลปะ ยิมนาสติกชั้นสูงสุดนะครับที่อาคารมินิบุตรเลยนะครับสำหรับการโชว์ศิลปะในครั้งนี้ครับ National Danish Performance Team ครับเป็นองค์กรการด้านกีฬายิมนาสติกของประเทศเดนมาร์กนะครับมีกำหนดนะฮะเดินทางเพื่อทำการแสดงรอบโลกเลยนะในทุกๆ 2 ปี ซึ่งในปีนี้เป็นการเดินทางมาแสดงรอบโลกครั้งที่ 3 แล้วนะครับกำหนดแสดงใน 20 ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนบ้านเราเนี่ยจะทำการแสดงใน 3 ประเทศ
ครับผม
ก็คือได้แก่ไทย เวียดนามแล้วก็ไต้หวัน ซึ่งในประเทศไทยนะครับได้ดำเนินการโชว์มาแล้วทั้งหมด 4 จังหวัดด้วยกันนะฮะ
ครับผมทางด้านอลิซาเบธฟาเกนนะครับหัวหน้า National Danish Performance Team กล่าวว่าภูมิใจที่ National Danish Performance Team เนี่ยได้มาจัดโชว์ที่ประเทศไทยเพราะนอกจากคนไทยจะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วนะครับยังสอนศิลปะมวยไทยให้กับทีมยิมนาสติกของเขาด้วยซึ่งถือเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาและไม่เคยเรียนรู้มาก่อนและในวันพฤหัสบดีที่ 22 กับศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับทางคณะจะจัดโชว์พร้อมกับให้ความรู้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปที่สนใจในด้านกีฬายิมนาสติกตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปฟรีตลอดงานครับที่อาคารกีฬานิมิตบุตรครับ
ครับแล้วก็บอกแล้วครับที่มาเนี่ยหลายสิบชีวิตเลยนะเป็นเยาวชนเป็นคนที่มีความสามารถเป็นนักยิมนาสติกจากประเทศเดนมาร์กเลยทีเดียว
ครับผม
มาโชว์ศิลปะ กีฬายิมนาสติกขั้นสูงสุดให้คนไทยได้เห็นนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่ามีเยาวชนหลาย
ครับผม
ๆ คนเนี่ยไปติดตามชมและดูในการโชว์ในครั้งนี้ด้วย
ครับผม
นะฮะ
ซึ่งถือว่าดีนะครับเพราะว่ายิมนาสติกเราซบเซามาหลายปีแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็บอกเลยครับเป็นความร่วมมือนะครับของกรมพละศึกษานะครับสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยครับโดยนายสวัสดิ์โสภะนะครับนายกสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยรวมไปถึงคณะกรรมการบริหารสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมชมแล้วก็ร่วมที่จะเอาทักษะความรู้ใหม่ๆของกีฬาชนิดนี้มาฝึกซ้อมให้กับนักยิมนาสติกของไทยเราด้วย
ครับผม ครับผม
นะฮะก็บอกเลยครับว่ายังมีเวลานะครับสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์นี้ครับเยาวชนหรือว่าท่านใดที่สนใจอยากไปชมนะครับเทคนิคขั้นใหม่ๆของยิมนาสติกก็ไปชมกันได้ฟรีครับที่อาคารมินิบุตรครับเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาตรงครับเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับเราไปดูนะครับแม้ว่าจะการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกนั้นจบไปแล้วแต่ยังมีควันหลงเกี่ยวกับเงินอัดฉีดเกี่ยวกับเงินรางวัลแล้วก็มี9หญิงเก่งที่รู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการไฮโซนั้นจะมามอบเงินให้เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงของ
ครับผม ครับผม
Sport Variety เลยครับ หลังจากศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยแชมป์ในปี 2012 นะครับก็ตกเป็นของแชมป์เก่าบราซิลนะครับที่เอาชนะกระทิงดุไป 3-2 ครับแม้ว่าการแข่งขันจะจบปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดในวันนี้ครับที่ห้องปฏิบัติการนะครับบริษัทอสมทจำกัดครับได้มีพิธีนะครับมอบเงินอัดฉีดนะครับให้กับนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับในโครงการนะครับ9หญิงเก่งรวมใจฟุตซอลไทยสู้ศึกฟุตซอลโลกครับโดยมี9หญิงเก่งนะครับมอบเงินนะครับระดมเงินสนับสนุนนะความสำเร็จให้กับนักฟุตซอลทีมชาติไทยในครั้งนี้ครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,500,000 บาทนะครับนี่ยังไม่รวมถึงเงินของนายกบังยีวรวีมะกุดีนายกสมาคมที่อัดฉีดให้นะครับในนัดแรกที่ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะคอสตาริกามาได้นะครับอีก1 ล้านบาทรวมไปแล้ว2,500,000
ครับผม
บาทเลยทีเดียวที่แล้วนอกจากนี้ครับทีมชาติไทยนั้นสามารถสร้างผลงานยอดเยี่ยมครับด้วยการเข้าไปสู่รอบ 2 ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะก็ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขเลยทีเดียวนะครับเรื่องงานนี้ครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายครับประกอบไปด้วยครับนายวิโชคอาจหารผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักข่าวในประเทศบริษัทอสมท นายวรวีมะกุดีครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย บิ๊กแป๊ะครับนายธีรชัยวุฒิธรรมนะฮะประธานฝ่ายพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ครับแล้วก็รวมไปถึงผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคณะนักเตะแล้วก็ยังมี9หญิงเก่งที่ร่วมกันสนับสนุนโครงการดังกล่าวนี้ครับระดมเงินมากมายเลยทีเดียว
ครับสำหรับ9หญิงเก่งทั้ง9คนนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจนะครับประกอบไปด้วยนฤมลน้อยอ่ำนะครับลินดาเมฆดารานะครับวิชุดาไตรธรรมนะครับอนงล่อใจนะครับวริญญาปัญญาแก้วนะครับปานีแซ้ล้อนะครับณัชชาบุญบำรุงนะครับวาสนาชื่นศรีวิโรจน์แล้วก็จินตนาอุดมทรัพย์ครับ
ครับบอกเลยครับว่า9หญิงเก่งและ9หญิงไฮโซทั้งหมดนี่นะครับเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตต่อไปนะฮะ
ครับผม
จะมีโอกาสได้เข้ามาสนับสนุนวงการกีฬามากมายเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีความรู้ความสามารถ
ครับผม
แถมมีเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์มุมมองก้าวไกลที่อยากจะช่วยเหลือพัฒนาวงการกีฬาไทยโดยเฉพาะตอนนี้นะครับเข้ามาสนับสนุนกีฬาฟุตบอลแล้วกีฬาฟุตซอลแล้วเชื่อเหลือเกินครับกีฬาอื่นๆในอนาคต9หญิงเก่ง9หญิงแกร่งพวกนี้แหละครับจะเข้ามาสนับสนุนต่อไปครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับผมอภิชาติรวิวัฒน์และก็คุณธรรมศักดิ์มีแสงเงินนะครับพร้อมทีมงานนะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม